ยืนยันนะครับถึงสีหมอกจะเก่งขึ้นและนิ่งขึ้น นะครับผมก็ยืนยันว่าจิตประสาทสีหมอกยังไม่นิ่ง ถ้าทำหมันได้ก็เป็นการดีนะครับเพราะ ตื่นกลัวคุณหมอมากๆคือคุณหมอที่เข้ามาช่วยกันจับจะฉีดยา จะแหวงไปงับด้วยมีขู่ใน
ต้องแงะปากนิดนึงนะ คอยครับคอยนะ คอย ครับคอย คอย
อยู่ในคำสั่งฝึกคาบคอยนะครับ
คอยครับคอย
หน้าตามันตลกมากเลย แต่ผมก็ยังขอ confirm ยืนยันนะครับถึงสีหมอกจะเก่งขึ้นและนิ่งขึ้น นะครับผมก็ยืนยันว่าจิตประสาทสีหมอกยังไม่นิ่ง ถ้าทำหมันได้ก็เป็นการดีนะครับเพราะ ตื่นกลัวคุณหมอมากๆคือ คุณหมอที่เข้ามาช่วยกันจับจะฉีดยา จะแหวงไปงับด้วยมีขู่ในคอด้วยขู่ในลำคอด้วยแต่ดีที่เขาไม่งับผมนะครับผมเป็นคนล็อกช่วงหัวไว้
คอย คอยก่อนลูก ไม่
ดีที่เขาไม่กัดผมแต่เขาจะกัดคุณหมอนะครับเพราะเขาไม่เคยเจอนะ
คอย คอย หมอกคอย
คือฉี่ราดเต็มขาผมเลยเมื่อวาน
คอยคอย คอยนะ คอยก่อน หมอกคอย คอยนะลูกคอยครับคอย ดี ดีจัง
Acting over นะครับ โรงเรียนเราไม่มีขนมให้นะครับ
คอยนะคอยก่อน คอย
เราใช้คำชมแทนขนมนะครับ
คอยลูก
นี่นิ่งขึ้นเยอะโคตรเก่งแต่ไปคลินิกเมื่อวานเนี่ยเยี่ยวไหลเลย